Vlad and Niki.
วู้ฮู้ เจ๋ง
Oh no!
ลูกบอลของผม เอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะนิกกี้ลูกบอลของผมมันพังแล้วไม่มีปัญหาพี่มีตั๋ว2 ใบพอดีเลย ไปสนุกกันดีกว่า เจ๋งไปกันเถอะ ได้เวลาสนุกแล้วสิไปกันเลยวู้ฮู้เจ๋ง ได้เวลาของฉันแล้วโอ้ย ไปกันเลยเจ๋ง พร้อมไหม แน่นอน วู้ฮู้ เร็วเข้าฮ่าฮ่าฮ่า นิกกี้เราต้องใช้ตั๋วเพิ่มไปหาแม่กันเถอะ แม่ครับแม่เราต้องใช้อีกตั๋วครับ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
แต่ก่อนไปลูกต้องช่วยแม่ก่อนนะ
ได้เลยได้เลย
ได้เลย
มาเริ่มกันเลย
Okay.
เจ๋ง ทำได้ดี ทำได้แล้ว
อันนี้ของลูกและอันนี้ของลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค
ด้วยความยินดีจ้ะ
ไปเลย ไปเลยเจ๋ง เยี่ยม
วู้ฮู้
ไปกันเลย จัดไป
พร้อมไหม
วู้ฮู้ จัดไป
แม่ครับมีตั๋วเหลืออีกไหม ไม่มีแล้วจ้ะลองถามพ่อดูนะ
ได้ครับ ไปไปไป พ่อครับพ่อมีตั๋วให้เราไหม
พ่อครับพ่อ
ลูกหมายถึงตั๋วพวกนี้เหรอ ได้แต่ก่อนจะไปลูกต้องช่วยพ่อก่อนนะ
ได้ครับ
ล้างรถให้หน่อย
มันต้องออกมาสวยแน่ โอ้ย
เย้
เจ๋ง
นิกกี้เราทำสำเร็จแล้วไปหาพ่อกัน
ได้ พ่อครับผมทำสำเร็จแล้ว
นี่เอาไปเลย
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณครับ
ด้วยความ
บ๊ายบ
พ่อ
ยินดีบาย
าย
เร็วเข้า
ได้เวลาสนุกแล้ว
วู้ฮู้ เวลาของฉันมาถึงแล้ว วู้ฮู้ เร็วเข้า เย้เจ๋ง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 
ว้าว นิกกี้ ดูเกมใหม่ของเราสิ
เย้
ผู้ปกครองครับ เกมนี้เป็นเกมช้อปปิ้ง ในตอนนี้คุณสามารถไปช้อปปิ้งและเล่นที่สวนสนุกได้แล้ว เจ๋ง ผู้ปกครองครับ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้จาก App Store และ Google Play